อัปเดตสินค้าครับ วันที่9เดือน9ครับลูกค้า อัปเดตสินค้าให้ดูนะครับ ว่าสินค้าของดีเยี่ยมแทรคเตอร์เหลือคันไหนมั่งนะครับ <laughs> ลูกค้าที่ถามหายันมานะครับ ยันมาของเราก็เหลือเยอะอยู่นะครับ ตอนนี้เหลือแมนยู4คันนะครับ ลูกค้าแมนยู4คันครับ 395,000นะครับ ลูกค้า 395,000 420,000 430,000อะไรประมาณนี้ครับ แล้วก็มี limited นะครับ ลูกค้า มีตัว limited ด้วยนะครับ limited 51แรงตัว limited นะครับ ลูกค้า อันนี้ก็ 395,000นะครับ ลูกค้า แล้วก็ ยันมา49นะครับ ยันมา49 ตอนนี้ก็เหลืออยู่ 360,000 375,000นะครับ ลูกค้า นู่นไกลๆนิดนึงครับ 7040 นะครับ ลูกค้า 7040 545,000นะครับ ตัว 72 นะครับ เหลือคันนึงครับ ติดจองแล้วนะครับ รออัปเดตอีกทีนึงนะครับ แล้วก็จะมาตัว 55 แรง 55 แรง 535,000 นะครับ ลูกค้า 535,000 L4018 ครับ L4018 นี่มีเยอะเลยครับ ลูกค้า L4018 นี่มีเยอะเลยL4018 ก็ราคาอยู่ที่ 380,000ไล่ราคาเรื่อยๆนะครับ 380,000 390,000 400,000 ต้นๆนะครับ แล้วก็ต่อด้วย ยันมา39 แรงครับสวยๆจอดเรียงให้ดูงี้เลย ครับ 330,000 340,000 350,000 370,000นะครับ ลูกค้าราคาประมาณนี้นะครับ ก็มีอยู่เกือบ10 คันนะครับ ลูกค้า จะพาเดินดูให้ทั่วนะครับ วันนี้ก็ เอารถมาทำความสะอาดนะครับ รถมันสวยแล้วครับทำความสะอาดของร้านเรานี่ง่ายมากเลยครับเอามาจอดเรียงๆให้ฝนตกครับฝนตกถูกน้ำฝนแล้วก็สวยงามครับเป็นเงางามเลยนะครับ ไม่ต้องลงทุนไม่ต้องเสียแรงล้างให้ลำบาก ดีเยี่ยมแทรคเตอร์มีวิธีทำให้รถสะอาดนะครับ อันนี้ก็อยู่ L5018 ครับ L5018 ก็ราคาอยู่ที่ 465,000 475,000 501,000นะครับประมาณนี้นะครับ ก็มีให้เลือกเยอะอยู่นะครับ ลูกค้า ครับ 4018 ก็เยอะ 5018 ก็เยอะนะครับ ลูกค้าสินค้าของดีเยี่ยมแทรคเตอร์เราก็เหลือประมาณนี้ครับ สต็อกตรงนี้ก็อยู่ประมาณ 30 กว่าเกือบ40 คันนะครับ ลูกค้า 30 กว่าเกือบ40 คัน แล้วก็อีก2สาขานะครับ ลูกค้าตอนนี้สต็อกก็เหลืออยู่ประมาณ 70 คันนะครับ ลูกค้า สนใจรุ่นไหน คอยถามมาอีกทีนึงนะครับ 087-2244023 นะครับดีเยี่ยมแทรคเตอร์ครับรถดีรถสวยครับ ยินดีให้บริการทุกท่านครับ บริการ จัดส่งฟรีโอนทะเบียนฟรีนะครับตรวจเช็คให้เรียบร้อยทุกคันนะครับคุณลูกค้าตรวจเช็คให้เรียบร้อยทุกคัน ครับ ทำงานด้วยใจนะครับกำไรไม่ห่วงนะครับให้ลูกค้าได้รถสวยๆไปใช้งานก็ดีใจแล้วครับ อัปเดตสินค้าประมาณนี้นะครับลูกค้าสนใจคันไหนก็โทรเข้ามานะครับวันนี้ก็ขอบคุณที่รับชมนะครับขอบคุณมากครับ